ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอดูมิสกชมนทาโรต์คลาสไทยนะคะ ตอนนี้หมอดูกำลังนั่งอยู่หน้าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงภูเก็ตนะคะ จุดนี้เป็นท่าจอดรถนะคะ ค่ะ มีรถมาพอดีเลย หมอดูจะไปกระบี่นะคะ ขึ้นรถหาดใหญ่ได้ค่ะ เส้นทางนี้นะคะ
นี่จองหรือยังครับ
ลงกระบี่ค่ะ
รถเต็มแล้วครับผมขอโทษด้วยครับ
ค่ะ เขาบอกว่ารถเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอนะคะ ถ้าทางนี้ก็คือทางออกนะคะ ส่วนฝั่งตรงกันข้ามก็คือฝั่งขาเข้านะคะ